ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาเครื่องคัดลอก RFID มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจจะเอามาใช้เอง เพื่อที่จะ Copy ตัว ID card ของตัวเองให้มีจำนวนมากขึ้น จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกที่เป็น RFID card ทั้งหมดของตัวเองที่พอจะใช้งานได้อย่างเช่น พวกการ์ดเปิดประตูอะไรพวกนี้ครับ เราก็ Copy ให้มันมีจำนวนมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เอาไปคัดลอกของคนอื่นนะ โดยคลิปนี้ก็ผมตั้งใจจะเอามาใช้เพื่อทำให้เกิดความสะดวกกับตัวเองเท่านั้นนะครับ โดยที่จะไม่ไปทำให้เกิดความเสียหายกับผู้ใด ซึ่งปกติแล้วเวลาเราคัดลอกมันก็เป็นการ์ดของเรา เอาไปแตะมันก็เป็นของเราเป็นหน้าตาเราเป็นรหัสเราอยู่ดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ผมสั่งซื้อเครื่องนี้มาพร้อมกับพวกที่เป็นตัวห้อยพวงกุญแจนะครับ ที่มี RFID อยู่ข้างใน แล้วก็มีการ์ดที่สามารถคัดลอกลงไปได้เขียนได้อยู่ทั้งหมด 5 ใบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมาเป็น 5 ใบแบบนี้เลยนะครับ มาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับรีโมทเลยนะยาวๆนะครับ แล้วก็เขียนว่า Smart Card Replicator นะครับ มีภาษาจีน ด้านหลังก็เป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ ด้านบนมีเขียนว่าเป็น iCopy-X100 นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีสายชาร์จ เป็น USB-A to USB-C สายใหญ่พอสมควรนะครับ ค่อนข้างดูโอเค ความยาวน่าจะประมาณ 1 เมตร แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ แค่นี้ มีตัว คล้ายๆกับ User Manual นะครับ โดยที่คุณจะต้องอ่านผ่าน QR code นะครับ สแกนแล้วก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเท่านี้ แล้วก็ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็ โอ้ค่อนข้าง ดูใหญ่พอสมควรเนี่ย ดูมือผมนะ แล้วก็ด้านบน เข้าใจว่าตรงนี้ เป็น ตัวอ่านที่เป็นคล้ายๆกับรีโมทนะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาคล้ายๆ เข้าใจว่าเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ส่วนด้านล่างเป็นการ์ดครับ เอาไว้แตะการ์ด แล้วก็มีการเขียนตัว QR code พร้อมกับ โมเดล iCopy Key นะครับ เป็น X100 ก็ตามนี้นะครับ ส่วนการใช้งานเราสามารถที่จะเสียบ พอร์ตที่เป็น USB-C ก็ได้ Mini USB ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่แบตเตอรี่ได้ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ขนาด 3A 4 ก้อนนะครับ เพื่อความสะดวกนะ ถ้าเกิดคุณมีแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่ให้ชมนะครับ ก็ทั่วๆไปครับ น่าจะใช้ได้นาน เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันไม่ได้กินไฟอยู่แล้ว หรือปกติถ้าคุณไม่อยากใส่แบตเตอรี่ คุณก็ใช้ USB-C ก็ได้นะครับ เปิดขึ้นมา อันดับแรกเขาจะให้เซตภาษาครับ ก็เซตภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดปุ่มโอเค วิธีใช้งานเครื่อง Smart Card Replicator ก็ใส่ตัวแบตเตอรี่ 3A เข้าไป 4 ก้อนก็ได้ หรือเสียบ USB-C ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเขาจะขึ้นมาให้เลือกภาษาก็ กดลงมาด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นจะมีข้อมูลให้อ่านก็กดโอเค มาแล้ว ก็จะมี Smart Card Clone Format Card Simulate NFC แล้วก็ System Setup นะครับ เราลองไปดูที่วิธีใช้งานเบื้องต้นก็จะมีปุ่ม Read Write Edit Detect Simulate Other นะครับ เราสามารถกด เลือกไปเรื่อยๆได้ กดโอเคเข้าไปดู ก็จะมีการ setting ความสว่างหน้าจอ เสียง Power Supply Setting Power Supply ก็คือเหมือน 60 วินาที shutdown หรือ 120 วินาที shutdown หรือไม่ต้อง auto shutdown เป็นการประหยัดพลังงานครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ Storage Management เป็นเหมือนการ จำคีย์ครับ ปกติเราก็ จะมีการจำคีย์ได้ IC database 0/16 แล้วก็ iKey Keystore 0/1920 โอ้โห ได้เยอะนะครับ บันทึกได้เยอะแต่ปกติแล้ว Copy เลยนะครับ แล้วก็ Enter U disk mode โอเค U disk mode is enable USB cable to connect computer เหมือนกับใช้งานผ่านแอปอะครับ อันนี้ก็ back ครับ แล้วก็ language นะครับ ภาษามีแค่นี้เหมือนตอนแรกเลย เลือกเป็น English อยู่แล้วนะครับ System Information ข้อมูลเครื่อง iCopy-X100 นะครับ โอเค กลับมาถอยออกมา เรา อันดับแรกมาดูที่ Smart Card Clone ครับ ลองกดเข้าไปเลยโอเค Frequency ครับ เหมือนเขาจะสแกนอ่านนะครับ ผมจะลองสแกนอ่านการ์ดประตูลองดูนะครับ ลองเอามาแปะด้านหลังนะ โอเค เขาบอกว่า read successful แล้วนะครับ ตามนี้เจอว่า frequency เท่าไหร่ read successful replace the copy card ก็เอาการ์ดใบหนึ่งออกมาแล้วมาใช้งาน นะครับ แปะเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ write โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย การ์ดใบนี้ ใช้งาน แทนการ์ดใบเก่าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งครับ เราจะเขียนทันทีเลยเป็นใบที่2นะครับ Write ใช้งานได้ง่ายมาก โอเค อีกใบหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ ผมจะลอง format ลอง edit ได้ไหม ถอยกลับไปนะครับ แล้วก็ format card โอเค quick format การ์ดใบนี้นะครับ โอเค read fail ไม่ได้ แล้วก็ format ปกติ ไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ format อะไรนะครับ ดูเหมือนการ์ดตัวนี้เขียนไปแล้ว ถ้าเราจะ edit ได้ไหมโอเค ซึ่งลองอ่านคู่มือนะครับ ผมเองก็ต้องศึกษาอีกเยอะนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคู่มือของการใช้งานฉบับเต็มเอาไว้ให้ ขอศึกษาก่อนนะครับ ผมจะเอาใบแรกตัวเนี้ยมาอ่านนะครับ ลอง RFID เข้าไปแล้วก็อ่าน read ได้ครับ ข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วผมจะเอาใบเมื่อสักครู่มาเขียนทับ read write โอเค เหมือนเขียนได้เรื่อยๆครับ พวกการ์ดตัวเนี้ยเป็นการ์ดที่สามารถเขียนทับได้นั่นเองนะครับ การ์ดพวกนี้ก็เราสามารถที่จะเอามาเขียนทับทับทับได้นะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งครับที่เป็น Simulate NFC นะครับ เขาเอาไว้อ่านพวก NFC card นะครับ คล้ายๆกับพวกนี้ NFC ถ้าเราลองอ่านดูก็กด read เลยครับ กด read ตรงนี้นะครับ เอาตัวนี้วางไว้ข้างหลัง ได้ครับ เจอนะครับ หรือจะเอาตัวนี้วางไว้ด้านหน้าก็ได้ครับ read ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น NFC แต่ว่ายังไม่ได้เขียนอะไรลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่พร้อมเขียน ผมสั่งมา 5 ตัวนะครับ เราสามารถเอาการ์ดแบบนี้มาอ่านแล้วก็มาเขียนลงไปได้ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวนี้อ่านในทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเลย ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ NFC แต่ว่าเฉพาะตัว RFID เนี่ยอยู่ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ค่อนข้างใช้งานได้ง่าย เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการจะคัดลอกตัวการ์ดให้จำนวนมากขึ้นนะครับ เป็นการ์ดเรานี่แหละไม่ได้เอาไปทำความเสียหายให้ใครนะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกก็ Copy ให้มากขึ้น ก็จะใช้งานได้สบายขึ้น มีจำนวนการ์ดมากขึ้น ห้อยพวงกุญแจได้ แล้วก็ห้อยกระเป๋าก็ยังได้เลยนะครับ สะดวกดีสำหรับคลิปนี้ก็เอา RFID Copy แล้วก็ตัว NFC Copy มารีวิวชมนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีใช้งานได้ง่าย ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 700-800 บาท ผมสั่งมาพร้อมเซ็ตนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ดูแลคอนโดดูแลพวกนี้ครับ ก็มีไว้เพื่อที่จะใช้งานใช้ประโยชน์ได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยสมัยนี้หาซื้อได้ง่ายมาก แต่ก็เราควรจะ identify ว่าใครได้เบอร์อะไรให้ชัดนะครับ ถ้าเกิดมีการ Copy แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย เรายังตรวจจับได้ว่าใครใช้บัตรของใคร ใครมีการ Copy เพิ่มอะไรพวกนี้ครับ มันยังสามารถที่จะหาหลักฐาน สามารถที่จะเก็บประวัติได้ปกตินะครับ บางคนก็เอาไป Copy เพิ่ม มีจำนวนมากขึ้นเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วมันก็รู้ระบุได้ว่าใครเป็นใครนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาสินค้าดีๆมาฝากนะครับ ตัวนี้ผมตั้งเป็น auto shutdown อยู่แล้วนะครับ ถึงเวลาเขาก็จะ shutdown เพื่อประหยัดพลังงานสำหรับท่านใดที่มีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วรีบมาตอบให้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานแบบเต็มรูปแบบทุกฟังก์ชัน เดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปหนึ่งทำไว้ให้เต็มๆนะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ